นี่อะไรเอ่ย เพื่อนๆจำได้ไหม บางอันหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่มันใช้ประโยชน์แบบเดียวกัน มีทั้งก้อนกลมแบนๆ เล็กจิ๋ว ก้อนนี้เป็นเหลี่ยมๆ ก้อนนี้เป็นแท่งๆ ดูคุ้นๆ ส่วนก้อนนี้ใหญ่ที่สุด ก้อนพวกนี้เอาไว้ทำอะไรกันนะ ว้าว ของเล่นหุ่นยนต์ดูเหมือนมีชีวิตขึ้นมาเลย ลองใส่เข้าไปในอย่างอื่น ก็ทำให้ของต่างๆเคลื่อนที่ได้ โอ้โห เจ๋ง ก้อนพลังงานลึกลับ ปลุกชีวิตของสิ่งต่างๆได้ยังไงกัน
เด็กๆรู้ไหมว่าก้อนพลังงานนี้คืออะไร ใช่แล้วถ่านหรือชื่อเต็มๆของมันก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง มันทำให้ของต่างๆทำงานหรือเคลื่อนที่ได้ เพราะมีพลังงานมหาศาลซ่อนอยู่ข้างในก้อนเล็กๆนั้น ภายในแบตเตอรี่จะมีพลังงานไฟฟ้าที่ถูกเก็บเอาไว้ มีขั้วบวกและขั้วลบทำหน้าที่ในการปล่อยพลังงานนั้นออกมา ด้านที่มีปุ่มนูนๆเรียกว่าขั้วบวก ด้านที่แบนๆอีกฝั่งเรียกว่าขั้วลบ เมื่อเอาถ่านใส่ลงไปในสิ่งของต่างๆ พลังงานไฟฟ้าในถ่านก็จะไหลเข้าไปในของชิ้นนั้น ทำให้ของต่างๆ ดูเหมือนกับว่ามีชีวิตขึ้นได้นั่นเอง
Ah.
เย้
แล้วก็ ภูมิเปิดภูมิเปิดเราบังเราเป็นคนบังคับ บังคับไม่ได้อ่ะ เดินหน้า ไม่ได้
มันถ่านหมด
ใช่ คงต้องไปเปลี่ยนฐานใหม่อ่ะ เท่ากันภูมิเท่ากันใส่ได้
ขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะเทียบเทียบดู
เท่ากันมากเลยอ่ะ
เราต้องเปลี่ยนฐานไหมนะภูมิ
ใช่
เย้ ขึ้นแล้วมันมีไฟเพิ่มขึ้นนะดูดิเนี่ย
ใช่
ตรงตรงเนี้ย
แต่มันขับไม่ไปอ่ะ
มันน่าจะเป็นเพราะฐานตรงนี้อีกแล้วเนี่ย ในที่บังคับภูมิ
ใช่
ฐานหมด มันเป็นฐานแบบก้อนๆค่ะ
อันนี้มันใหญ่กว่าเหมือนยางลบเลยอ่ะ
เอ ถ่านมีหลายแบบจัง แล้วต้องใช้แบบไหนล่ะเนี่ย
ถูกต้อง อันนี้แหละเท่ากันเลยอ่ะ
เย้
เย้
ใช่ ต่อเลยดีกว่าภูมิเอาไปวางเลย เดินหน้า
ภูมิชูชูภูมิชูชู
ตรงไปข้างหน้า ถอยหลังกลับมา อ่าแล้วยกล้อแล้วเนี่ย ของเล่นของเราใส่ถ่านและเล่นสนุกได้ไม่หยุดเลยสู้ๆภูมิสู้ๆ
ภารกิจต่อไปมาทำอะไรเจ๋งๆกัน เตรียมอุปกรณ์ ถ่าน ก้อนแม่เหล็ก ทองแดงดัดเป็นนักเต้นระบำ ใส่กระโปรงด้วยนะ ทำแบบนี้ ว้าว ตัวนี้หมุนช้า ถ่านใกล้จะหมดแล้วสินะ ถ่านก้อนนี้แรงเยอะมาก หมุนติ้วเลย ตัวนี้ ถ่านหมดจ้า ไม่หมุนเลย นักเต้นรำพลังถ่าน แบตไม่หมด เราไม่หยุดหมุน เจ๋งสุดๆ
ถ่านมีหลายแบบ เด็กๆรู้ไหมว่าถ่านแต่ละแบบใช้กับของไม่เหมือนกัน ถ่านแท่งทรงกระบอกที่เราเห็นกันบ่อยๆ มักจะถูกใช้กับของทั่วๆไป เช่นของเล่นต่างๆ แต่ถ้าเป็นถ่านที่คล้ายๆกัน แต่เล็กลงมาหน่อย ก็จะถูกใช้กับของที่ต้องการพลังงานไฟฟ้าน้อยๆ อย่างรีโมทคอนโทรล ต่อมาก็เป็นถ่านแบนๆกลมๆ ถูกใช้กับของที่มีขนาดเล็กมากๆ อย่างนาฬิกาข้อมือ ส่วนถ่านขนาดใหญ่ถูกนำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการพลังงานมากๆ เช่นวิทยุ ถ่านต่างๆเมื่อถูกใช้งาน พลังงานในถ่านก็จะค่อยๆหมดลงไป นำกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้ แต่ก็มีถ่านที่สามารถใช้ซ้ำได้ด้วยนะ เมื่อเราใช้หมด แค่เอาไปชาร์จไฟฟ้า ถ่านก็จะกลับมามีพลังงานเหมือนเดิม เห็นถ่านก้อนเล็กๆแค่นี้ แต่เก็บพลังงานไว้ได้เยอะเลย เจ๋งสุดๆ
โอ้ เจ้าพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย เจ้าหุ่นกระบอก ต่อไปเจ้าจะเป็นลูกชายของฉันนะ เจ้าต้องเป็นเด็กดี และต้องไปโรงเรียนด้วยนะ เข้าใจไหม
ครับ ผมจะเป็นเด็กดี และจะไปโรงเรียนครับ
ชายชราผู้นี้อยู่ตัวคนเดียว เขาไม่มีลูกชาย จนกระทั่งเกิดสิ่งมหัศจรรย์กับหุ่นกระบอกไม้ที่เขาสร้างขึ้น ใช่แล้ว อยู่ดีๆ หุ่นกระบอกไม้ตัวนี้ก็มีชีวิตขึ้นมา
พ่อครับพ่อครับ ถ้าผมไปโรงเรียน ผมก็จะมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ที่โรงเรียนนะ เจ้าจะมีเพื่อนเยอะเลยล่ะ แต่ต้องรอให้ถึงวันเปิดภาคเรียนก่อนนะ
เย้ ดีใจจัง ผมจะมีเพื่อนแล้ว อยากให้ถึงวันเปิดเรียนเร็วๆจัง ลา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 ฮะ
นี่เจ้าหนูมาเดินทำอะไรแถวนี้ สนใจอยากดูละครหุ่นกระบอกไหมล่ะ เดี๋ยวฉันให้หนูดูฟรีๆเลย ไม่คิดสตังค์
จริงเหรอครับ แล้วตรงนั้นจะมีเด็กๆอยู่เยอะเลยใช่ไหมครับ ผมก็จะมีเพื่อนเล่นเยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอน เจ้าจะมีเพื่อนเล่นด้วยเยอะมากเลยล่ะทีนี้ ดูละครไปเล่นกับเพื่อนๆไป สนุกแน่นอน แย่แล้วล่ะครับเด็กๆ หุ่นกระบอกโชคร้าย เดินไปเจอคณะละครหุ่นเชิด ที่ชอบหลอกและจับเด็กๆไปอยู่ในคณะละครเพื่อใช้งาน ยิ่งมาเจอหุ่นกระบอกที่เหงาและก็อยากมีเพื่อนด้วย งานนี้หุ่นกระบอกน้อยจะโดนหลอกไหมเนี่ย ทำยังไงดี ฮ่า นึกออกแล้ว เพื่อน เพื่อนไง
เรามาช่วยกันทำเพื่อนให้หุ่นกระบอกขี้เหงาตัวนี้กันดีกว่า มาเตรียมอุปกรณ์กันเลย แบบหุ่นกระดาษที่ชอบ ที่เจาะกระดาษ กรรไกร หนังยาง ตาไก่ เชือก ตะเกียบ สีไม้ นำแบบหุ่นกระดาษที่ชอบมาตกแต่งหน้าตา ระบายสีหุ่นตามใจเรา หลังจากตกแต่งเสร็จแล้วก็ตัดชิ้นส่วนต่างๆของหุ่น เสร็จแล้วใช้ที่เจาะกระดาษเจาะตามรอยบนตัวหุ่น ใส่ตาไก่ตามรูที่เจาะเป็นข้อต่อให้กับหุ่น ผูกเชือกเข้ากับไม้ ต่อเข้ากับส่วนหัวและแขนของหุ่น แค่นี้เราก็จะได้หุ่นสายมาเชิดเล่นกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เจ้าหุ่นกระบอกไม้ไม่น่าจะเหงาแล้วนะคะ
อ้าวว่าไงรอนานแล้วนะเจ้าหุ่นกระบอกน้อยอยากจะไปดูละครหุ่นเชิดไหมล่ะเพื่อนๆเยอะเลยนะ
อืมไม่แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ เพราะคุณพ่อสอนไว้ว่าไม่ให้เชื่อคนแปลกหน้า และที่สำคัญ คุณพ่อน่าจะมีอะไรสนุกสนุกเตรียมไว้ให้ผมเล่นที่บ้านแล้วล่ะครับ ไปก่อนละครับ รีบกลับบ้านดีกว่า
อ้าวเอ้ย ไงงั้นน่ะโธ่เอ้ยหลอกไม่สำเร็จ
ลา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